เบิ่งเลขต้นข่อยครับ นี่
ไหนจะดูตัวไหน
นี่นี่นี่แม่นบ่
โอ้อันนี้เหรอ
แม่นบ่แถวๆนี้เลขใดนั่น
ไหวจ้ากับลูกพี่เอ้ย เห็นบ่
เจ้าจะเห็นอันนี้สิ
เลขใดนั่น
นี่
เห็นเลขใดเห็นคือกันบ่ ขึ้นมาเบิ่งหลายคนอยู่เด้
แต่มันจะเห็นยังไงตัวนั้น แต่เลขห้าชัดอยู่
แต่เพิ่นให้นี่เพิ่นให้สะถ้าให้ไผนี่ให้ตรงๆเลยเด้อยู่นี่
ค่อยเห็น35เลย ถ้าว่าเลขสามอันนี้เลขห้าชัดอยู่นี่ ตัวนี้ถ้าว่าเลขสาม
อาจารย์ม้วนเห็นตัวไหนอาจารย์ม้วน
เดี๋ยวมองอยู่
จำไว้ ก็เห็นว่าอย่างไรก็เห็นแต่เลขสามกับเลขห้า อันนี้ก็ เลขสาม
ว่า55แล้วเห็น55แล้ว นี่เห็นตัวนี้ เห็นตัวนี้นี่เห็นป่ะ นี่
โอ
เห็นป่ะ
้
นี่55ครับ
เออ
นี่
อ๋ออันนั้นนี่ห้าห้าก็มันนี่ก็ชัดอยู่เนาะ
นี่55เห็นป่ะ
เออ
นี่ก็5นี่ก็5เห็นป่ะนี่นี่55
เออ เออ
ก็อย่าไปตะว่องตรงขาวดอกนี่คันเพิ่นให้ข้างคอก็ได้
อืม
เห็น55โอ้ย55 100%แหละหัวหน้าเอ้ย มันก็ตรงเลขพอดีเนาะ แม่นบ่
แต่ว่าห้านี่มันเห็นหลายเนาะ
ห้าหลายครับ55เลยนี่นี่55 5 5 5 5เมิดเลย
เออนั่นก็ห้าเออเออนั่นก็ห้า อันนี้ก็ห้า
ครับ อย่างอื่นไม่เห็นดอกห้าลักห้าเลย เด่นตองเลย55เลย อย่าว่า9 9 9 9เครื่องนั้นถึงไง9 9เกตจินบ่ ฮะ เครื่องวันนั้นน่ะวันที่หนึ่งน่ะ
เก้าเก้าเออเก้าเก้า
9 9 9สุดท้ายน่ะเกต
เออเออ
มองในโทรศัพท์มันตัวไหน
นี่ เนี่ยเห็นไหม นี่5 5 5เห็นไหม
โอ้อาจารย์เขาเห็นอยู่ข้างใต้นู่น
นี่นี่นี่ไม่ต้องไปดูก็ขาวดอกนี่นี่ก็มีตัวเลขเขามองอยู่นี่ห้านี่ห้า สองตัว <laughs> จัดเลยฟันธงเลย
ชัดจริงเลยเนาะเลขเนาะ
เออ
นี่ตรงนี้ก็ชัดคักนี่
ห้ามันเห็นหลายอยู่
แต่ว่าตรงนี้ชัดกว่าดูตรงนี้นี่นี่มองดีๆตรงนี้นี่มองดูดี
เออแม่นี่นี่ตัวนี้ตัวสองนี่เนาะเออสองตัวนี่เนาะ
นี่นี่นี่เนี่ยสองตัวนี่เนี่ยนี่นี่นี่ดูดีๆนี่นี่บอนี่55เห็นบ่นี่
เออ เห็นอยู่
มันจะเป็นตะมองขาวๆดอกเขาเพิ่นสิให้คืออยู่ระเว้นเพิ่นนี่นี่บ่นี่นี่ห้านี่ห้าเห็นบ่นี่
สาธุมาในเถอะ
ว่าเลย
เออจบมาเด้อหลวงปู่เอ้ย
หามาดีนี่
ตาเพิ่นนี่ ตาเพิ่นนี่
บ่ทาแล้ว
มันสิถึงเวลาเพิ่นสิมาแล้วเด้อ
ครับ
สิถึงมาแล้ว
เย้ถามบ่
เออถามซะ ถามซะ
เอาท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
มันบ่ายสองกว่าแล้วบ่ายสองถึงแล้ว นั่นแหละที่สี่พวก
ท่านหนึ่งเห็น35 355จานม้วนเห็น55ต้นข่อยโบราณนะครับ
มาตัวเพิ่นเพิ่นมาเลย มาหรอกทำของมันอย่างไรเลย ผมจะเลยเอาไว้ให้หน้าที่มันค่อยเด้อ
ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ต้นข่อยโบราณนะครับอยู่ที่วัดบ้านเบงนะครับอยู่ที่สุรินทร์นะครับ หรือใครจะชอบทูบเสียงทาย558หรือ658เสียงทาย อยู่ภายในบริเวณวัดเลยนะครับ ท่านใดเห็นนอกเหนือจาก ที่อาจารย์เห็นนะครับก็หลายคนก็ ถามมานะครับ วันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ โพนข่อยโบราณนะครับ โพนเก่าโพนแก่ อาจารย์ม้วนเห็น5นะครับ55นะครับ อยู่ภายในบริเวณวัดนะครับอยู่ภายในบริเวณวัดเลย เป็นโพนข่อยนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราออกมาดูห่างๆนะครับ ออกมาดูห่างๆ เป็นพุ่มสวยนะครับ สวย สวยงามดูแลศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นโพนเก่าโพนแก่อยู่ที่วัดนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่ตัวเลขนะครับ กลับไปดูที่ตัวเลข ตรงนี้นะครับ อาจารย์เห็นนะครับ อาจารย์เห็น เอา ดูกันอีกรอบนะครับ ดูกันอีกรอบ เห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ งวดนี้นะครับ รวยไปด้วยกันนะครับ รวย ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆนะครับ หลายคนบางทีก็ แต่ละสายตานะครับ อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ผมเห็น แต่ผมเห็นทางนี้นะครับ 415 นี่ 415 ตรงนี้เห็น 355 นะครับ อาจารย์ม้วนเห็น 55 นะครับ มีคนเห็น 35 นะครับ เอา นี้ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ เห็นต่างอย่างไรก็แสดงคอมเมนต์มานะครับ นำไปลุ้นไปเสี่ยงฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทางเราก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับ เท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ขอให้รวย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 ทุกคน